พอ กดพักไว้ก่อน หางยางมันออกก่อน
อะไรเข้าค่ะ
พอละ ปวด กับเนื้อปลา ขยำให้มันเข้ากัน โอเค พักไว้ ครับ
อ้าวหนูกดแล้ว
ทำอะไรวันนี้ทำ
ห่อหมก
ห่อหมก ใส่
ใส่ ใส่สองชั้น
อืม
ใส่เป็นกอง
ใส่พริกด้วยใส่ลูกโดดด้วย
พริก
เสียบให้แล้ว
พริกเพื่อความเผ็ด
อืม
พริกเพื่อความอร่อย
ใช่เพิ่ม รสชาติ
รสชาติ
อืม
พริกเพิ่มความอร่อย
เพิ่มรสชาติให้มันอร่อย
เพิ่มรสชาติ แต่ไม่จิ้มด้วยหรอ ทำเสร็จยัง
เสียบขัดไหม
ทำให้สวยๆหน่อย
สวยวันนี้
สวย ห่อหมกวิฆาตดวงตา
หนึ่งห่อ
จะทำกี่ห่อ
ก็หมดตั้งแต่
หมดนี่หมดคลิป พริกดูดเสียบ พับพับให้มันดีๆ
อืม
พับให้มันเป็นลูกสามเหลี่ยม
ใช่ อืม ไม่เป็นไร
แป๊บเดียว แค่บอกเฉยๆว่าสามนาทีแล้ว
อืม
จะสี่นาทีแล้วเนี่ย บึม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 บ้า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 บึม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 อาซีบีรอนเด รีอาซียูกิน ดิสโซยูเอาเกาหลี เกนอาซีบีรอน เด เกน ยูเอา
ถ่ายพ่อเห็นว่าอะไร ข้าจะเล่น เบิร์กหลบมือกล้องเดี๋ยวเดี๋ยว
นอน เด เชียน ไอ เดือซีอยู่เกน So you are เกาหลี ซีที่โยเกน and the city โยกินโอ้ โอ้ สายได้ถึงสี่สิบนาทีเลยนะเหรอ
อืมมา นั่นแหละยืนนั่นแหละ โอเค ว้าว เขียวๆซุกลงก่อน ด้วย
เนี่ย
โอเค เอาอีกคำด้วย ทำอีกคำด้วย
อืม อืม
อืม ได้